สวัสดีครับแฟนเพจ Nation สัปดาห์นะฮะรวมถึงช่อง YouTube NationWeekend นะฮะวันนี้ครับพี่แม็กกลับมาอัปเดตสถานการณ์ทางการเมืองกันเหมือนเคยครับหลังจากหลีกทางให้กับการแถลงนโยบายของ รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งไป2วันนะฮะก็ในสภาดุเดือดเผ็ดมันตามสไตล์ตามครั้งแรกของ รัฐบาล พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะการนำของคุณเศรษฐาทวีสินวันนี้นะครับพี่แม็กช็อตทางการเมือง แม้จะเฝ้าดูไปที่การ ลด ราคาพลังงานรวมถึงการ เปลี่ยนระบบการจ่ายเงินเดือนของราชการแต่สิ่งหนึ่งพี่แม็กที่มองข้ามไปไม่ได้คือการแบ่งงานรองนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้คุณเศรษฐาก็ลงนามแบ่งงานให้กับรองนายกรัฐมนตรีทุกคนครับพี่แม็กซึ่งส่วนใหญ่นะพี่แม็กก็เป็น หน่วยงานที่พรรคการเมืองนั้นๆนะฮะสังกัดอยู่นะฮะรองนายกนะฮะที่จะมีกระทรวงของพรรคใดก็ดูแลของพรรคนั้นนะฮะก็จะมีของพรรคเพื่อไทยนะฮะที่จะสลับกันดูไขว้กันดูพอสมควรแต่พี่แม็ก ผมเนี่ยไปไล่ดูก่อนที่จะไปไล่ดูของ รัฐมนตรีรองนายกแต่ละคนนะผมไล่ดูกระทรวงกลาโหมพี่แม็ก ไม่มีรองนายกคนใดไปคุมนะฮะ สภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะสำนักข่าวกรองนะฮะรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีรองนายกคนใดไปควบคุมดูแลตามคำสั่งนะแสดงว่า หน่วยงานความมั่นคงก็จะอยู่ภายใต้ความดูแลของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับพี่แม็ก
คือที่ประชุมครม.วันนี้โดยมีคุณเศรษฐาทวีสินนั่งเป็นหัวโต๊ะอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังแถลงนโยบายเสร็จนอกจากเรื่องแบ่งงานมันมีเรื่องหลายเรื่องนะพี่ซันเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องแบ่งงานมันมีวาระที่ครม.หรือเป็นคำสั่ง
ครับ
ของข้อสั่งการของนายกหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการ ลดค่าครองชีพอย่างที่ว่าไปนะครับคือเช่น
ครับ
ลดภาษีน้ำมันดีเซลใช่ไหมครับให้เหลือไม่เกิน30 บาทต่อลิตรลดค่าไฟฟ้าอะไรต่างๆนานารวมถึง ประเด็นในเรื่องการเมืองก็คือเปิดทางให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเป็น
ครับ
แม่งานหลักในการแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการจัดทำประชามติ เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่เป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลซึ่งก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า
ครับ
จะผลักดันผ่านการประชุมครม.ครั้งแรกอย่างเป็นทางการทันทีรวมถึง ข้อสั่งการของนายกอีกเหมือนกันคือให้ไปพิจารณาบอร์ดต่างๆที่แต่งตั้งขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาบอร์ดไหนที่กดทับขีดความสามารถของประชาชนหรือปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ของประชาชนในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ให้โละเสียบอร์ดไหนถ้าไม่จำเป็นก็ให้โละเสียรวมถึงคำสั่งคสช.ต่างๆแล้วก็
ครับ
คำสั่งหัวหน้าคสช.ที่เคยมีคำสั่งแล้วก็มีผลผูกพันที่หน่วยงานแต่ละหน่วยงานต้องปฏิบัติตามก็ให้ไปพิจารณานะวันนี้โฆษกรัฐบาล นายสัตวแพทย์ชัย วัชรงค์ก็แถลงนะว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงทบวงกรมให้ไปพิจารณามาแล้วก็เสนอกับครม.ก่อนวันที่ 9 ตุลาถ้าไม่มีเหตุผลเพียงพอให้ถือว่ายกเลิกแต่มันก็ยังมีความก้ำกึ่งในหลายประเด็นโดยเฉพาะวันนี้ หมอชัยเองโฆษกป้ายแดงของครม.เศรษฐาหนึ่งก็อาจจะ ตื่นเต้นหรือเปล่าไม่ทราบนะบอกว่า
ครับ
มติครม.ก็สามารถที่จะ ลบล้างหรือว่ายกเลิกคำสั่งคสช.ได้ซึ่งอาจจะแตกต่างกับข้อมูลหรือว่าสิ่งที่
<laughs> ครับ
ถูกถามอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกสมัยที่แล้วมาตลอดนะครับว่าการจะยกเลิกคำสั่งคสช.ซึ่งมีผลเป็นกฎหมายก็อาจจะต้องเข้าสภาหรือออกเป็นพรบมายกเลิกซึ่งคำสั่งของ มติครม.ก็อาจจะทำได้ไม่สักเดียวนะแต่วันนี้หมอชัยก็หลุดคำว่ารัฐาธิปัตย์ยกเลิกได้ทันทีข้อสั่งการนายกมีผลเทียบเท่ามติครม.ก็ทำเอานักข่าวการเมืองวันนี้ก็งงไปเหมือนกันนะแต่ว่าก็
อืม ครับ
คงจะมีการชี้แจงในวันพรุ่งนี้ รวมถึงเรื่องหลายๆเรื่อง การปราบผู้มีอิทธิพลใช่ไหมครับนายกก็วาง KPI ไว้เลยว่า ผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัด ผู้การตำรวจในแต่ละจังหวัดรวมถึงกอรมนในแต่ละจังหวัดจะประเมินผลผ่านการปราบปรามผู้มีอิทธิพลด้วยเหมือนกันก็น่าสนใจว่า ภารกิจนี้ที่นายกมอบให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะสำลิดผลแค่ไหนดูเหมือนสไตล์การบริหารงานของคุณเศรษฐาเนี่ยถ้าดูแบบเร็วๆนะจากวันนี้ที่ประชุมกันเริ่มประชุม 9 โมงเช้า เที่ยงวันแถลงข่าวแล้ว แล้วก็มีมาตรการต่างๆออกมาเป็นชุดเลยโอ้แต่งตั้งข้าราชการการเมืองแบ่งงานอะไรเต็มไปหมดก็
ครับ
ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะว่าโอ้ ตอนนี้ เครื่องยนต์ใหม่ของรัฐบาลมันฟิตมากมันโอ้โห high speed เหมือนกันก็ต้องดูว่าผลสัมฤทธิ์จะเป็นอย่างไรต่อไปแต่วันนี้ก็มีการแบ่งงานรองนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เท่าที่ผมได้ยินได้ฟังมาก็อาจจะยังไม่สะเด็ดน้ำนะ
ครับ
อาจจะมีการประชุมครม.ครั้งหน้าอาจจะมีปรับเปลี่ยนขยับอะไรเพิ่มเติมกันนิดหน่อยซึ่งก่อนหน้านี้
อืม
ก็มีชื่อคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้า รองนายกรัฐมนตรีและ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีโผว่าจะต้องคุมหน่วยงานด้านความมั่นคงด้วยคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยแต่วันนี้มติที่ประชุมครม.ก็ไม่มีนะเพราะว่า
ครับ อืม
มันก็อาจจะมีแรงกระเพื่อมในพรรคเพื่อไทยด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าให้คุณภูมิธรรมดูความมั่นคงไปด้วยรวมถึงอีกขาหนึ่งก็ดูเรื่องเศรษฐกิจไปด้วย
ครับ
มันจะ
ดูกฎหมายด้วยพี่แม็ก
โอเวอร์มัน จะสูงนะ
ดูกฎหมายด้วย
ก็ดูครอบจักรวาลเลยถ้าดูความมั่นคงด้วยดูครอบจักรวาลเลยคือผมก็ได้ยินมาว่าคนในเพื่อไทยก็อาจจะไม่ค่อย
ครับ
happy ใช่ไหมครับคือเหมือนรวบทุกอย่างแบบ
อ่ะ
หน่วยงานที่เป็นหัวกะทิหรือว่าเป็นเกรด A สุดๆเนี่ยอยู่ในการกำกับดูแลของคุณภูมิธรรมซึ่งวันนี้คุณภูมิธรรมก็เป็นแม่งานในเรื่องการตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญด้วยนะก็
ครับ ครับ
ภารกิจเยอะเยอะเยอะจริงๆนะ
ครับ ครับ
งานพาณิชย์งานขายของงาน อะไรก็เต็มหน้าตักอยู่แล้วโอ้โหมีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเข้ามาอีกหน่อยเนี่ยนักข่าวการเมืองอาจจะต้องไปสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมถึงกระทรวงนะที่แถวนนทบุรีก็ไม่แน่นะพี่ซันนะ
อ่า อ่า ครับ
แต่ทีนี้เรามาดูพี่ซันวันนี้การแบ่งงานของรองนายกโดยที่ประชุมครม.ก็มีมติแล้วว่า
อ่า
คุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกท่านเนี้ย
ครับ
ท่านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็จะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นสล2ด้วยก็คือ กรณีที่คุณเศรษฐาไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้กรณีไปต่างประเทศหรือมีเหตุอันใดก็แล้วแต่ก็คุณภูมิธรรมก็จะเป็นคนที่รักษาราชการนายกรัฐมนตรี
อ่า ครับ
แทนคุณเศรษฐาเป็นคนแรกหรือที่เรียกว่าสล2นะครับรวมถึง ก็ได้มอบหมายแบ่งงานให้คุณภูมิธรรมกำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อันนี้ก็หลายคนก็เซอร์ไพรส์
ขอแวะ ขอแวะไหมขอแวะหน่อยได้ไหมพี่แม็ก
เอาเลยครับเอาเลย
ขอแวะที่กระทรวงเกษตร ปกติเนี่ยตามธรรมเนียมปฏิบัติพี่แม็กเขาจะให้รองนายกรัฐมนตรีที่สังกัดพรรคที่มีรัฐมนตรีว่าการนั่งคุมกระทรวงอยู่ซึ่งกรณีของกระทรวงเกษตรเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็เป็นเจ้ากระทรวงนะพี่แม็กร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าคือเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐรองนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณแต่ไฉนเล่าพี่แม็ก กระทรวงเกษตรกลับมาให้อยู่ในความดูแลของคุณภูมิธรรมเวชยชัย มันแปลกนะ มันแปลกจากที่เราเคยเห็นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทางการเมืองนะพี่แม็กเพราะอย่าลืมว่ารองนายกรัฐมนตรีคือคนที่จะเซ็นวาระครม.เซ็นโครงการต่างๆของกระทรวงเข้าสู่ที่ประชุมครม.ฉะนั้นการที่ แบ่ง กระทรวงเกษตรเนี่ยมาอยู่ในความดูแลของ คุณภูมิธรรมเนี่ยเกมเนี้ย ไม่รู้ว่าใครวินร้อยเอกธรรมนัสวินหรือเปล่าหรือว่าพรรคเพื่อไทยวินที่ยึดกระทรวงเกษตรกลับมาอยู่ในความดูแลอันนี้ต้องถอดรหัสกันต่อไปไหมพี่แม็ก
ก็ผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรมั้งเพราะว่ามันก็มีเสียงแว่วๆมานี่เพิ่งจะฟอร์มครม.เสร็จเขาพูดกันถึงว่า
<chuckles> ทำไม <chuckles> ครับ
ขาใหญ่บางคนจากพรรคลุงบางพรรคเนี่ยจะไปอยู่กับเพื่อไทยแล้ว
อ้าวงั้น
มันก็อาจจะเป็นสัญญาณได้ไงว่าการที่กระทรวงเกษตร
ครับ
ขึ้นตรงหรือว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ บิ๊กอ้วนต้องเรียกว่าบิ๊กอ้วนนะ
อ่าอ่า
วันนี้ต้องเรียกว่าบิ๊กอ้วนถ้ากระทรวงกลาโหมมีบิ๊กทินหรือคุณ สุทินคลังแสง
ครับ
กระทรวงพาณิชย์ก็มีบิ๊กอ้วนก็ มันก็แว่วๆมานะว่า
ใช่
มันอาจจะ
ผมเลยบอกไงพี่แม็ก
มีการยักย้ายถ่ายเท ย้ายไปเพื่อไทยหมดแล้ว
ผมเลยบอก ผมเลยบอกว่างานเนี้ยร้อยเอกธรรมนัสวินหรือเปล่า <chuckles> เพราะ ถ้าทำอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้คนที่อกแตกนะพี่แม็กอยู่บ้านป่านะ <chuckles> คนที่ออกช้ำเนี่ยน่าจะอยู่บ้านป่านะเท่าที่ผมไล่ดูนะพี่แม็กนอกจากกระทรวงเกษตรแล้วเนี่ยสนทชนะพี่แม็ก ที่เป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ภายใต้ความดูแลของ พลตำรวจเอกพัชรวาทด้วยอันนี้ยิ่งเป็นอะไรที่ตอกย้ำว่าลุงยิ่งเจ็บปวดเข้าไปอีกพี่แม็ก
ก็ในเมื่ออำนาจมันเปลี่ยนมือวันเวลามันเปลี่ยนไปมัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ มันก็มีขึ้นมีลงนะครับมันก็ทำยังไงได้
ครับ อ่า อ่า
ซึ่งกระทรวงเกษตรกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุขซึ่ง
อ่า ครับ
กระทรวงเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้แปลกแต่ว่าหน่วยงานอย่างสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเหมือนที่พี่ซันบอกสำนักงาน
ครับ ครับ
คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติซึ่ง อาจจะเป็นหน่วยงานที่พลังประชารัฐหมายตาไว้นะเพื่อจะต่อยอดในการทำพื้นที่ในการ
อ่า ครับ
จัดสรรที่ดินทำกินให้กับประชาชนหรืออะไรต่างๆแต่มาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ
<chuckles>
บิ๊กอ้วนและของพรรคเพื่อไทยนอกจากนั้นบิ๊กอ้วนก็ยังดู
อ่า อ่า แล้ว
องค์การมหาชนอย่างสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน
ครับ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมรวมถึงบอร์ด EEC ด้วยเหมือนกันนะโอ้คือแบบโอ้ก็ดูค่อนข้างกว้างขวางนะ
<chuckles> พี่แม็ก บิ๊กอ้วนนี่แกงานเยอะนะ รองนายกบางคนงานไม่มีทำไมไม่ให้เขาดูบ้าง
อะไรนะฮะ นั่นสิ
<chuckles> ครับ
ก็อีกคนนึงถ้าบิ๊กอ้วนเป็นสลสไปแล้วสล3อย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกซึ่งไม่ได้ควบรัฐมนตรีอะไรเลยนะใช่ไหมครับก็
ครับ
ตามโผก็มีชื่อกำกับดูแลกระทรวงคมนาคมกระทรวงยุติธรรมซึ่ง
อ่า
ยกเว้นกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็คาดว่าน่าจะอยู่ภายใต้
อ่า
การกำกับของนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับเพราะว่าหน่วยงานนี้สมัยพลเอกประยุทธ์ก็ขึ้นตรงกับนายกเหมือนกันนะ
ครับ ครับครับ
DSI รวมถึง กรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นการกำกับดูแลของคุณสมศักดิ์คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักงานราชบัณฑิตยสภาก็น่าสนใจแต่ว่า
ครับ อ่า ครับ
หน่วยงานต่างๆ ที่ ดูแลกำกับเพิ่มเติมนะพี่ซันสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในส่วนของคุณ สมศักดิ์นะสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ
สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองรวมถึงปปท.ด้วยเหมือนกันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคุณสมศักดิ์
อ่าครับ
รวมถึงสอบต.อันนี้ก็งงอยู่นะว่าไปยังไงมายังไงถึง
<chuckles> อืม
หน่วยงานที่ดูการพัฒนาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคนสุโขทัยเนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจนะว่า ถึงแม้จะไม่ได้ควบกระทรวงอะไรก็แล้วแต่แต่ก็มีเนื้องานที่น่าสนใจในหลายมุมนะสำหรับคุณสมศักดิ์
อืม ครับ ซึ่งก็ต้อง
คนตอบ
ครับพี่แม็ก
ครับว่าเลยครับว่าเลยเชิญเลย
ซึ่งก็ต้องรอดูนะพี่แม็กเพราะว่าบทบาทของคุณสมศักดิ์ ก็น่าจะมีเยอะพอสมควรนะฮะถึงแม้จะไม่ได้นั่งควบกระทรวงโดยเฉพาะที่โฟกัสกันพี่แม็กกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะ เป็นเจ้ากระทรวงคุณสมศักดิ์เป็นรองนายกฉะนั้นอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันไปนะครับพี่แม็กว่างานกระทรวงคมนาคมก็จะไหลลื่น มากเป็นพิเศษครับพี่แม็ก
ก็น่าสนใจอย่างที่บอกนะครับคือมติครม.แบ่งงานวันนี้มันยังไม่สะเด็ดน้ำนะครม.ครั้งหน้ามันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าสลับปรับเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะ
อืม
ในส่วนของความมั่นคงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ การปราบปรามยาเสพติดอันนี้เป็นนโยบายหลักของเพื่อไทยแต่ว่า
ครับ
ใน คอนเซปต์ของนายกในการเดินหน้าแก้ปัญหายาเสพติดมันอาจจะ ย้อนกลับไปที่เก่าอ่ะพี่ซัน
อืม
เอาอย่างนี้คือเท่าที่ผมได้ยินได้ฟังมาเนี่ยนายกเอาจริงเอาจังเรื่องแก้ปัญหายาเสพติดแต่ประเด็นก็คือ อยากกลับไปปัดฝุ่นมาตรการเขาเรียกว่าอะไร คือเขาเรียกว่าอะไรจับได้แล้วก็ให้ผลตอบแทน
อ่าอ่าอ่า
เจ้าหน้าที่เม็ดละ2 บาทอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เนี่ย
อืม
ต้นทุนยาบ้าต่อเม็ดหนึ่งมันไม่ถึงบาทนะพี่ซัน แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
การมีรางวัลนำจับอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ มีช่องว่างสำหรับข้าราชการที่คิดไม่ดีบางส่วนนะพี่ซันเพราะว่ามันอาจจะทะลักมาแล้วก็จัดฉากจับเพื่อหวังเงินรางวัลหรือเปล่า
จูงใจได้นะ ครับ อืม
อันนี้มันเป็นประเด็นแล้วก็มันเคยถูกยกเลิกไปแล้วโดยมาตรการยึดทรัพย์ผู้ค้าเนี่ยถูกนำมาใช้แทนก็ตัดวงจรคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติดที่อาจจะใช้ช่องที่ตรงเนี้ยในการหาประโยชน์ใช่ไหมครับคือ
อ่า ครับ ครับ
รางวัลนำจับเม็ดหนึ่ง2 บาทพี่ซันจับที1 ล้านเม็ดอย่างเงี้ย100 ล้านเม็ดอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งที่ต้นทุนมันไม่ถึงบาท
ครับ
ก็มันมีช่องให้คนที่
ครับ
คิดไม่ดี หาประโยชน์อยู่ก็ถูกพับแผนไปแล้วไม่ได้ใช้ก็มาตรการยึดทรัพย์ผู้
ครับ อืม
ค้าก็ถูกนำมาใช้แทนแต่ นายกเศรษฐาก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยรางวัลจูงใจรางวัลนำจับเม็ดละเท่านั้นเท่านี้อาจจะยังได้ผลอยู่ซึ่งก็ต้องหารือกันให้ดีเพราะว่ามันมีช่องโหว่จริงๆบางมาตรการโดยเฉพาะ รางวัลนำจับใช่ไหมครับก็ สมมุตินะสมมุติราคาต้นทุนหน้าโรงงานเม็ดหนึ่ง10 สตางค์อย่างเงี้ยพี่ซันแล้วรางวัลนำจับมัน บาท50 2 บาท3 บาทอย่างเงี้ยส่วนต่างมันเยอะใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีการเล็ดลอดหรือว่าลักลอบมาเป็นล็อตเป็นล็อตใหญ่อย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจทีนี้ผ่านคุณบิ๊กอ้วนไปแล้วผ่าน
ครับ
บิ๊กสมศักดิ์ไปแล้วบิ๊กไหมสมศักดิ์ท่านสมศักดิ์นี่บิ๊กไหม เนี่ยท่านภูมิธรรมเนี่ยบิ๊กจริง
บิ๊ก บิ๊กจริงอันนั้นบิ๊กจริง ครับ อืม
คือ คุณภูมิธรรมผ่านไปแล้วคุณสมศักดิ์ผ่านไปแล้วทีนี้มาคุณปานปรีซึ่งเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
อ่า นี่ บิ๊กไหมบิ๊กไหม บิ๊กตักไหม
ดูกระทรวงที่กำกับแล้วพี่ซันกำกับดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
โอ้โหมีแค่นี้
อ่า <laughs> อ่า
มีแค่นี้
ครับ
รวมถึงอาจจะมีบางหน่วยงานเช่นสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน
อ่า
สำนักงานสภาพัฒน์สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการแล้วอีกอันหนึ่งก็คือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
อ่า
BOI ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ดูสอดคล้องกับความถนัดของดร.ปานปรีนะ
ครับ
หรือว่า บิ๊กตั๊กเรียกว่าบิ๊กตั๊กได้ไหมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าดู
ก็
หน่วยงานในกำกับดูแลก็อาจจะ ไม่มากเท่าคนอื่นๆที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้นะ
ครับ ครับ
ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไง
ก็ไปเน้น งานข้าราชการครับพี่แม็กเน้นงานของการพัฒนาโครงสร้างเน้นงานของ การบริหารจัดการระบบราชการให้มันหนาแน่นวางกลไกให้มันเข้มแข็งมากขึ้นรวมถึงสภาพัฒน์ครับพี่แม็กกลไกของ
ครับ
รัฐบาลในการเดินหน้าทางเศรษฐกิจแผนของสภาพัฒน์การประเมินงานทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีความสำคัญในระดับหนึ่งครับพี่แม็กซ์ซึ่งก็ไว้ใจแล้วก็ไว้วางใจคุณปานปรี ให้ไปดูแลกำกับดูแลซึ่งก็ต้องรอดูครับพี่แม็กว่าการกำกับดูแลของคุณปานปรีจะสามารถยกระดับ ข้าราชการไทยได้มากน้อยแค่ไหนเพราะอย่าลืมนะฮะว่า วันนี้นะพี่แม็กงานแรกๆก็คือการหั่นเงินเดือนหั่นจ่ายนะหั่นจ่ายแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็น2งวดนะฮะซึ่งก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้พรรคเพื่อไทย จะมีมาตรการอย่างไรนะฮะในการที่จะ นำข้าราชการไทยนะฮะไปสู่ ก้าวต่อไปไปสู่ยุคของดิจิทัลนะพี่แม็ก
คือไอ้มาตรการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการจากงวดเดียวก็คือสิ้นเดือนมาเป็น2งวดต่อเดือนเนี่ยพี่ซัน
ครับ อืม
คือผมคิดว่า เจตนาจริงๆของรัฐบาลก็คือ1แก้ปัญหา สภาพคล่องของข้าราชการไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินกับ2คือพอมีเงินอยู่ในมือเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายให้เกิดการหมุนเงินที่รวดเร็วขึ้นใช่ไหมครับก็น่าสนใจว่ารัฐบาลกำลังพยายามปูพรมกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายๆส่วนด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
ก็น่าสนใจถัดมารองนายกจากพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่งควบรัฐมนตรีว่าการ มหาดไทยด้วยเหมือนกันก็ดูจะ
ครับ
happy เหมือนกันนะหน่วยงานที่กระทรวงที่คนของพรรคตัวเอง
แต่
เป็นรัฐมนตรีอยู่ก็อยู่ใน under ของคุณอนุทินแทบทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับทั้งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์
เอ้า ไม่แบ่งไปให้พรรคเพื่อไทยดูเหมือนพลังประชารัฐหรือไหม
ไม่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่ว่ามติมันออกมาอย่างนี้ก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็อยู่ภายใต้
ครับ อ่า
under คุณอนุทินกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการก็อยู่
ครับ
ภายใต้ under คุณอนุทินรวมถึงกำกับดูแลองค์การมหาชน หน่วยงานหนึ่งก็คือสถาบัน
ครับ
คุณวุฒิวิชาชีพก็
อืม
ตรงนี้ก็เป็น ภารกิจของคุณอนุทินซึ่งได้รับมอบหมายเพิ่มเติมก็คือไปปราบผู้มีอิทธิพลมาเฟียทั้งสีดำสีเทาอะไรทั่วประเทศ
ครับ
หลังจากเกิดกรณีกำนัน นกใช่ไหมครับก
ครับ
็หน่วยงานรัฐแล้วก็รัฐบาลก็ ตื่นตัวเรื่องนี้มากเลยทีเดียวก็นายกก็ให้ KPI เหมือนที่ว่าไปใช่ไหมครับว่าเป็น KPI ในการประเมินผลงานของผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ผู้การตำรวจในแต่ละจังหวัดรวมถึงกอรมนด้วยก็น่าสนใจนะครับว่า มาตรการนี้มันจะ ปราบผู้มีอิทธิพลหรืออะไรได้มากน้อยแค่ไหนจริงแค่ไหนก็น่าสนใจเพราะว่ามันบางทีมันก็ดาบสองคมนะ
ครับ
ก็อย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดเลย ว่ามันจะเข้าทางหรือว่าใครได้ใครเสีย
ครับ
มาอีกคนหนึ่งพี่สารรองนายกจาก พรรคพลังประชารัฐพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
อ่า ครับ
ซึ่ง คน นักการเมืองเขาเรียกว่าท่านป๊อตพี่สันท่านป๊อต
อ่าครับ
บิ๊กป๊อตก็
ไม่ ไม่บิ๊กแล้วเหรอแต่ดูกระทรวงไม่บิ๊กเท่าไหร่นะพี่แม็ก
ก็เป็นรองนายกควบ
อืม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทีนี้ก็
ครับ
มีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งมีคุณวราวุฒิศิลปอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการก็อยู่ภายใต้การกำกับของท่านป๊อต
ครับ ครับ
ก็ งานไม่หนักมาก มีงานของกระทรวงทรัพย์แล้วก็พม.นิดหน่อย
ครับ
ไม่หนักมากไม่หนักมาก
ครับผมได้ข่าวพี่แม็กได้ข่าวว่าคนสุพรรณเนี่ย ตอนแรกนะ happy นะที่ชื่อหลุดไปอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคุณสมศักดิ์เทพสุทินแต่พอออกมาแบบนี้เนี่ยเห็นว่า
อืม อืม
ก็แอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับพี่แม็ก
อืมโอ้ร้องไอ้หยาเลยเหรอ
<laughs> เพราะ ร้องอาหยาเลยนะพี่แม็กเพราะอย่าลืมนะกระทรวงทรัพย์เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของคุณวราวุฒิมา4 ปี
อืม
ครั้งนี้ เราบอกได้ว่าถูกแย่งไป
อืม
สุดท้าย มาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคนที่มาแย่งกระทรวงทรัพย์ไปพี่แม็ก
อ๋ออ๋อ ก็น่าจะมีความคึกคักในหน่วยงานที่ท่านป๊อตดูแลนะอ่า
อ่าอ่า อ่าแล้ว
ก็น่าสนใจ
ครับ
อีกคนหนึ่งพี่ซัน คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็รัฐมนตรีรองนายกควบพลังงานก็กำกับดูแลกระทรวงอุตสาหกรรมก็ไม่น่ามีอะไรเพราะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมก็คุณพิมพ์ระพีใช่ไหมอะไรนะพันวิชาติกุลใช่ไหม
ครับ อืม พิมพัชชาพิมพัชชาวิชัยกุลครับ
พิมพ์พัชชา ก็นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็เป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติอยู่แล้วก็ไม่น่ามีอะไรแต่ว่าวันนี้ก็มีงานส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพลังงานไปแล้วเรื่องการลดค่าพลังงานอะไรไปก็อย่างที่คุณผู้ชมคงทราบกันไปแล้วอีกคนหนึ่งพี่ซันรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
คุณพวงเพชรชุลละเอียดหรือเจ๊จันใช่ไหมครับตามที่สื่อมวลชนเวลาพาดหัวก็
โอ้ ไม่ไม่พี่แม็กถ้าได้ดูขนาดนี้ต้องเรียกบิ๊กแจ๋นนะฮะ
อ๋อ
ปกติรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมี2 คนก็จะแบ่งกันดูนะครับพี่แม็กก็ส่วนใหญ่ถ้าคนใดคนหนึ่งดูกรมประชาสัมพันธ์ดูบริษัทอสมทเนี่ยก็จะเรียกเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีควบคุมดูแลสื่อแต่ครั้งนี้ครับพี่แม็กบิ๊กแจ๋นเนี่ยมีอยู่คนเดียวครับ อีกโควต้าหนึ่งยังว่างอยู่ก็เลยต้องควบคุมดูแลสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักพระพุทธศาสนา
อืม
ที่สำคัญพี่แม็กดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนแห่งชาติชุมชนเมืองแห่งชาติกองทุนหมู่บ้านเนี่ย งบเยอะนะพี่แม็ก และคอยขับเคลื่อนกลไก หลายอย่างที่อ้างอิงกับการทำงานมวลชนในพื้นที่พอสมควรครับพี่แม็ก
ก็เดี๋ยวรอดูคุณพิชิตชื่นบานให้ดีแล้วกันนะครับว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มี
ครับ
ชื่อติดโผเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งก็อาจจะมาช่วยแบ่งเบางานของคุณพวงเพชรนะ
ครับ <chuckles> อืม
งานหนักๆในบางหน่วยงานเนี่ยก็อาจจะให้คุณพิชิตมาช่วยดูแลหรือเปล่า
อืม โอ้ย คุณพวงเพชรบอกไม่ต้องมา แบบนี้ happy
เอา อ๋อแบบต้องแจ้งท่านนายกหรือเปล่าไม่ทราบนะบอกไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
มาคือ
แบบนี้ happy ครับ
ก็ หน่วยงานในกำกับของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเหมือนที่พี่สันไล่เรียงมาก็หลายหน่วยงานก็
ครับ
น่าสนใจนะโดยเฉพาะอย่างสคบอย่างกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติอะไรตรงเนี้ย
อ่า ครับ
มันสามารถที่จะ สร้างผลงานหรือว่า
อ่า
ต่อยอดพื้นที่อะไรหลายๆอย่างได้
ครับ ครับ
ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับว่า จะต่อยอดให้พรรคเพื่อไทยสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าได้มีประสิทธิภาพกว่าครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ขนาดครั้งนี้ได้141เสียง
ครับ
ได้เป็นรัฐบาลนะ ก้าวไกลก็ยังค่อนขอดอยู่ในสภาตอนวันแถลงนโยบายว่ารัฐบาลส้มหล่นบ้างละนายกส้มหล่นบ้างละอะไรก็ว่ากันไป
อืม ครับ <chuckles> ครับ
ก็เป็นสีสันเป็น เทคนิคเป็นแท็กติกในการเสียดสีรัฐบาลใช่ไหมครับเป็นการ discredit
ครับ
ในสภามันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็น่าสนใจว่า เห็น รองนายกแต่ละคนเห็นรัฐมนตรีแต่ละคนโดยเฉพาะจากพรรคเพื่อไทยแล้วมันน่าสนใจพี่สันว่าจะขับเคลื่อนงานในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งได้มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะ อ
ครับผม
ย่างหน่วยงานอย่างกระทรวงมหาดไทยก็เร็วนะประชุมแบ่งงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามท.1มท.2มท.3ดูแลหน่วยงานไหนในสังกัดกระทรวงมหาดไทยกันบ้างแต่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเท่าที่ผมได้ยินได้ฟังมาล่าสุดเมื่อช่วงเย็นก็ยังไม่ได้แบ่งอะไรนะครับ
ครับ
ก็ยัง
เออ
รอรัฐมนตรีว่าการอย่าง ผู้กองธรรมนัส ก็
ครับ
ดูว่าจะจัดสรรหน่วยงานไหนให้ รัฐมนตรีช่วยที่เหลือรับผิดชอบบ้างก็ไม่น่าจะมี
อืม
กรมเกรดเอเหลือให้กับรัฐมนตรีช่วยเท่าไหร่นะพี่ซันนะมันก็เป็นปกตินะใช่ไหม
อืม
คนเป็นว่าการเนี่ยเขาก็พยายามกอดกรมเกรดเอไว้หมดนะ ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไง
อ่า กรมชลประทานไม่ไปไหนแน่ครับพี่แม็ก
<laughs> อันนี้เชื่อขนมกินได้เลยนะ
<chuckles> อันนี้ฟันธงไว้ก่อนเลยฮะกรมชลประทานไม่ไปไหนแน่ฮะอยู่ที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอย่างแน่นอนครับซึ่งก็ต้องรอติดตามดูครับเมื่อนับหนึ่งรัฐบาลเศรษฐาการแบ่งงานรองนายกรัฐมนตรีก็คอมพลีทเกือบหมดแล้วหลังจากนี้ต้องติดตามรอดูผลงานว่าจะสามารถชนะใจคนไทยได้หรือไม่นะฮะเพราะ อย่างที่บอกในหลายๆครั้งครับพี่แม็กเดิมพันของพรรคเพื่อไทยไม่มีอะไรครับทำผลงานให้ดีที่สุดแล้ว การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นบทพิสูจน์เองว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถไปต่อได้หรือไม่
ครับ พี่ซันแต่วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าครม.จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าครองชีพอะไรที่มันค่อนข้างหวือหวาพอสมควรนะแต่ว่า
ครับ
ดัชนีตัวหนึ่งที่บ่งบอกอะไรบางอย่างได้เป็นอย่างดีคือตลาดหุ้นกับ
อ่า
ติดลบ10กว่าจุดคือแบบเฮ้ยมันสวนทางกับข่าวดีที่ครม.
อ่า เออ
มีใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นก็น่าสนใจนะพี่ซันหรือว่านักลงทุนไม่ตื่นเต้นกับมาตรการที่ รัฐบาลได้คลอดออกมามันไม่ตื่นเต้นเหรอหรือว่าต้องมียาแรงอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่ามันก็น่าสนใจนะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันสะท้อน
ครับ ครับ ครับ
อะไรได้หลายๆอย่างนะพี่ซันนะตลาดหุ้น
อ่า ครับปกติตลาดหุ้นมักจะสอดรับแล้วก็ดีใจไปกับ มาตรการของรัฐบาลนะฮะไม่ว่ารัฐบาลเก่ารัฐบาลใหม่การตอบรับ ในทางบวกก็จะมองไปที่ตลาดหุ้นเมื่อตลาดหุ้น สวนทางกับข่าวดีก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเป็นจุดเปลี่ยนจุดพลิก
อืม
จุดที่จะฉุด คนไทยไปสู่เศรษฐกิจที่ดีและก็ จุดที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยยังถือว่ายังกุมสภาพได้ต้องติดตามพี่แม็กต้องติดตามการเมืองกับเศรษฐกิจผูกโยงกันเสมอฮะ หลังจากนี้ผมกับพี่แม็กก็จะมาอัปเดตกันทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์หาก ติดขัดยังไงก็เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่แม็กลาไปก่อนครับสวัสดีครับ